อัปเดตสต็อกกันเลยนะคะ จุกๆกันเลยนะคะล็อตนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ Toyota Fortuner แล้วก็ Isuzu Mu X มีให้เลือกถือว่าเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ Mu X เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก คันกันเลยทีเดียวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของ Toyota Fortuner ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ล็อตนี้ห้ามพลาดอัปเดตจุกๆกับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สนใจคันไหนนะคะ ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกรถครอบครัวคลังรถครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ สนใจรถมือสองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือก สี่ร้อย กว่าคันกันเลยทีเดียว อัปเดตสต็อกช่วงตอนสงกรานต์นี้เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทมีรถให้กับคุณลูกค้าเลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันกันเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเอาไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ มีทั้งโฉม All New นะคะ Mu X ของเราเข้ามา ยี่สิบหก คันนะคะ ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานช่วงเทศกาลนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ยังเปิดทำการให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตสต็อกกันเลยนะคะ คันแรกกันเลยนะคะ สีดำสวยแน่นอนโฉม All New คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นมาให้อีกด้วยนะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปรับราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้เลย ทะเบียนนี้เลย สี่หกหนึ่งเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆกันแน่นอน รับประกันในส่วนของการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย กระจังหน้าแบบโครเมียมมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างเดิมๆกันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ รับประกันได้เลยสามารถเช็คศูนย์ได้นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆกันให้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ ขอรายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปพร้อมจบแน่นอนนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้ามาให้หน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจติดต่อหาพิงค์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงค์ add ไลน์ได้ตัวนี้โฉม All New โฉมปัจจุบันมาให้เลยนะคะ ปรับราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสน แปดแสนสี่หมื่น แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ทะเบียน สี่หกหนึ่งเก้า ไปเลยนะคะ อีกหนึ่งคันสีบรอนซ์เงินสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ อัปเดตสต็อกจุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ แสนสาม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โฉมเดียวกันนะคะ ปีเดียวกันแตกต่างที่เลขไมล์ นะคะ ตัวนี้แตกต่างเพียงแค่เลขไมล์กันเท่านั้นเองนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มิว เอ็กซ์ ตัวท็อปเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก คันกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอรับจุกๆกับโปรโมชั่นดีๆ ช่วงเทศกาลนี้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ยังเปิดทำการอยู่นะคะ สนใจคันไหนรีบโทรหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้เลยนะคะสำหรับ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ Navi ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด มาให้กระจังหน้าแบบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มีเนวิมาให้อีกด้วย ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วย หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามพรมลายมัลติฟังก์ชันมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะมีให้เลือกเยอะมาก หกสิบ กว่าคัน ขอโทษค่ะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ มาพร้อมกับจอกัน ยี่สิบหก คันเอาไปเลยจุกๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ติดกล้องหลังมาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น มิว เอ็กซ์ เช่นเดียวกัน แตกต่างกันที่เลขไมล์นะคะสำหรับตัวนี้นะ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ Navi ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนห้านะคะ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพัน ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้สีดำตัวโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับตัวนี้นะ น้องสีดำเราก็มีให้กับพี่ๆได้เลือกแน่นอนนะคะ บอกเลยว่ารถครอบครัวนะคะ อัปเดตสต็อกรอบนี้นะคะ จุกๆเลยช่วงสงกรานต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการ แจ้งก่อนว่าบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการอยู่นะคะ ยังมีเซลล์นะคะ น้องๆเซลล์มาต้อนรับให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งกันบ้าง ตัวนี้ปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆไปเลยนะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน นะคะสำหรับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้warranty ศูนย์อีกสองปียังอยู่นะคะ คุณลูกค้าสวยมาก เอส ยู วี นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ มิว เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะ แตกต่างกันที่เลขเลขไมล์อย่างเดียวเลยนะคะ ราคาแตกต่าง คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ Navi นะคะ ปี สองพัน ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถครอบครัวของเราก็มี Fortuner แล้วก็พวกกระบะอะไรของเราก็มีให้กับพี่ๆได้เลือกเยอะเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ เราจะไล่เรียงทีละคันกันเลยนะ เพราะว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนหรืออยากดูภายในนะคะ รีบติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวรีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว S Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลได้เป็นสีขาวมุกสวยๆมาให้นะคะสำหรับตัวนี้นะ ได้เป็นตัวเขาเรียกว่าได้เป็นตัวเริ่มต้นมาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ เอส ยู วี รุ่นนี้ เรามีเข้ามาได้เยอะ แล้วก็มีทั้งตัวท็อป ตัวท็อปอะตัวท็อปเขาจะมีพวกซันรูฟปีใหม่เลขไมล์น้อยๆเป็นตัวซันรูฟ safety มาให้พร้อมเลยนะคะ สีขาวมุกนี่สวยอีกหนึ่งคันกันเลยนะสำหรับคันนี้นะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ มิว เอ็กซ์ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ หกแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวท็อป มาให้มีเนวิมีจอกลางมาให้เบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะรถนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก คันขายไปเกือบครึ่งแล้วนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ในส่วนของ มิว เอ็กซ์ ปี สิบแปด นะคะล็อตนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเริ่มต้นอย่างที่พิมพ์แจ้งเลย นะคะ เก้าหนึ่งห้าแปด นะคะ แต่ต่างเพียงแค่เลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนห้า นะคะ เลขไมล์แสนห้านะคะ แต่ภายในคือสวยมาก ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มีหน้าจอ Air Auto เหมาะสมกับตัวท็อป เพราะว่าเขาตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้แบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ มีจอกลางนะคะ มีตัวชาร์จ แบตเตอรี่ทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูอีกสีดำกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสามอ่ะมาดูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กันบ้าง Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Dionic ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะ ตัวนี้นะเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ ห้าหมื่น ถือว่าน้อยมาก ชุดแต่งรอบคันกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถฟ้าพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้พร้อมเลย มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า คู่หน้ามาให้หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้นะคะ Dionic เนาะ หนึ่งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มาให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ เขามีจอกลางมาให้ด้วยนะคะ ติดแอร์รอบคันนะคะ คุณลูกค้ามีติดไฟรอบคันมาให้พร้อม สามารถพับเบาะอยู่ตรงด้านล่างมาให้ได้นะคะทำเอาเบาะลงเรียบได้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่ง นะคะ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ติดกล้องทุกอย่างมีมาให้พร้อมเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ สีบรอนซ์อ่ามาอีกแล้วสีบรอนซ์ นะ MU-X สีบรอนซ์มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ สามจุดศูนย์ เนวิปี สิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็สีดำ เช่นเดียวกันนะคะ สีดำราคาเท่ากันเลยนะคะ เฮ้ย ตัวนี้ปรับราคาลงมานะพี่ อ๋อ เลขไมล์แสนห้า Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Dionic ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เลขไมล์แสนห้า นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ทะเบียนนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ปี สองพัน สิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปมาให้ นะ ตัวนี้เป็นได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปมาให้สีบรอนซ์เงินกระจังหน้า ของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงาน ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีส้มปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับปุ่ม push start รอยเมดอาร์ตกระจกแท้เดิมจากโรงงานทั้ง สี่ บานเลย นะคะ ปิดเปิดในส่วนของด้านหลังออปชันเขาจะเยอะนิดนึงจะปิดเปิดแบบออโต้มาให้ นะคะสำหรับ Fortuner นะเขาจะปิดเปิดแบบออโต้มาให้สามารถพับเบาะไปตรงด้านข้างได้ ทั้งสองฝั่งตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะออปชันจะเยอะในมากกว่าในส่วนของ Mu X อีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจเครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อป คันนี้ปรับราคาลงมาเช่นเดียวกันได้เป็นเบาะหนังสีส้มสวยๆมาให้แบบ แบบนี้เลยนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะสำหรับ Fortuner สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่ง เท่านั้นเองนะคะ ได้โฉมปี สองพันแปด ไป อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New โฉมปัจจุบันเลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคา แปดแสน กว่าบาทนะคะสำหรับ Fortuner ของเรามีให้เลือกมากกว่า อ่า Fortuner จะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คัน ส่วน Mu X ก็จะมีพอๆกันเลยประมาณ สี่สิบ กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ ศูนย์รถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากเลือกชมมาเดินชมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของช่วงเทศกาลนี้มาอัปเดตสต็อกให้กับพี่ๆได้ดูเลย ใครที่มองหารถครอบครัว ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวช่วงเทศกาลนี้นะคะ หรือในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อยากมาออกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกเลยว่าออกง่ายมาก ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้น แล้วก็ตรวจสอบได้เท่านั้นเลยนะคะ คุณลูกค้า ไม่มีการรับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีไม่มีแน่นอนนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถทุกอย่างเลยนะคะ Mu X ล็อตนี้นะคะ เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก คันทั้งล็อตนะคะ คุณลูกค้ารับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ราคา Mu X ในส่วนของปี สองพันสิบแปด เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของ Fortuner เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกมาก หนูบอกเลยว่าล็อตนี้ลูกค้าได้ไปถือว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ หรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเอง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ